มาเมื่อวานนี้ก็เป็นนางฟ้าว่างี้นะโอ้ย <laughs> แต่ละคนนี่เนาะ พูดพูดพูดนี้มันก็พูดพูดคิดว่าพูดถูกอ่ะ เขาว่าอีสานเป็นนางฟ้าก็ดีตัวเป็นนางฟ้าใช่ไหม ผีฟ้าน่ะ อืม ญาติเรานี่แหละ <laughs> น่าชม สมัยก่อนก็ อันนี้จะบอกว่า ส่งข้าวส่งน้ำกันนะ บ้านบ้านอยู่ไอ้ติดกันรั้วติดรั้วบ้านติดกัน สมัยก่อนไม่ได้ล้อมนะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้ล้อมนะไม่ไม่มีรั้วบ้านนะ เอาเอา ตอไม้ฝัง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 ไป ที่มีต้น มะเฟืองอยู่ที่ตรงบ้านแก ตอนนี้ก็เลย พ่อใหญ่บุ พ่อใหญ่บุแม่ใหญ่ทอง แล้วก็พวกนี้นามสกุลใจเร็ว พวกนี้นามสกุลใจเร็วก็เป็นเรียกว่าน้าเราก็เรียกว่าน้าแต่เราเราไม่ค่อยเรียกหรอก เอกคารวะเนี่ย <laughs> เราก็มีพี่ น้องไปงั้น แม่บังคับให้เรียกโอ้ยอย่าเรียกเลยมันขวางเรียกว่างั้น เขาเขาอยากจะเรียกพี่เลย แต่ตอนนั้นเราเขาก็เรียกไม่ได้เรียกกันนี่นะเขาก็เรียกพี่นะห่างกันสิบ สิบกว่าปีนี่นะ ก็ไม่ไม่คิดว่าจะแก่ขนาดนี้เนาะ ตอนนี้ว่าจะเรียกพี่มันก็น่าเกลียดนะเพราะเราเราก็แก่แล้วเนาะ ใหญ่ก็ก็แก่ <laughs> เขาเรียกน้าแล้วก็ พอพอได้ พอนี้ลืมนะเออ พอลืมนะ ลืมไอ้ยาวลืมไอ้จ่อย ลืมอีตองเหลืองมันเป็นโรคมันเป็นโรคไอ้ โรคเหลืองๆนี่แหละ เออเหลืองนี่เหลือแต่กระดูก <laughs> ไม่คิดว่ามันมันมันจะได้ผัวกับเขาเนี่ย ไปร้องเพลง เออฝึกร้องเพลง ตอนนั้นก็รวมตัวกัน พากันละเล่นกันอยู่ก็เลยเอานี่แหละไปเอาไอ้นี่แหละไอ้ยาวนี่แหละ ทีนี้เป็นลูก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 คนต้นไงเอาไปร้องเพลง มันมันมันไม่ร้องตามคีย์เพลงไงที่ก็เหมือนแม่แก้วนี่นะเป็นคนละคีย์อย่างเงี้ยนะ พอแล้วละพอแล้วร้องอยู่อาทิตย์หนึ่งมันก็ยังไม่เข้าคีย์มาได้น่ะไอ้นี่น่ะ โอ้ คีย์เพลงคนละคีย์คีย์ <laughs> พอแล้วล่ะมึงก็ไม่ต้องไปร้องหรอกมึงไปแบกของให้เด้อแบกของให้ไอ้เด้อ <laughs> ก็ไปนะพวกนั้นเลย ขำๆแล้วเรานี่นะ <laughs> มึงไปแบกของให้ไอ้เราก็ เราเรียกกันพี่เป็นน้องกันนะ <laughs> เราแต่เราจำเขาไม่ได้นะแม่แก้วนะเออพอเขาพูดเรื่องความหลังก็เลยลืมโอ้ ลืม เออสัญญามันจำได้มารู้มันถูกถอรากเราคนหมดไง เห็นน้องๆเขาจำได้ก็ยังดี <coughs> อืมอีอีตองเหลือมันก็ยังจำหลวงปู่ได้ <laughs> ไม่เปลี่ยนหรอกก็มา <laughs> ไอ้คนดีไง ไอ้คนดีที่ว่าคนในบ้านเขาอยากได้เราเป็นลูกเขยนี่ผมก็พูดมานี่แหละพอได้หัวเราะกันสนั่นอยู่นะ ใครว่า ผู้สาวคนไหนว่าจะ ดวงดี ได้อ้ายกูไปเป็นผัวก็ว่า <laughs> พวกนี้นะ วันนั้นอีกวันนี้ก็แม่ก็มา จะมายกลูกสาวให้ แล้วจะให้นาตีนบ้านด้วยไหมแก้วนี่ เดี๋ยวก็บอกเขาก็เดี๋ยวคุยดูก่อนนะว่า บางมาได้เฮานี่ นี่ธรรมดาเนี่ยน้องเขาพูดว่านี่เห็นไหมพ่อเดี๋ยวก็ล้อหัวล้อกันสนั่นอยู่เนี่ยว่า เขาว่าจะไม่พูดเรื่องนี้ให้ใครฟังหรอก เออไอ้เฮานี่งี่เง่าไง เออ วางมาอยู่นั่นแหละไม่ไม่นี่ง่ายๆนะเออดูอยู่ว่าใครพอใจไม่พอใจนี่ก็บอกเรานี่นะ เป็นคนดีไง อย่างนั้นน่ะ แม่ยายปล่อยก็มีลูกสาวก็มาหาที่ใช่ไหมล่ะ <laughs> นิทานพูดนิทานใส่ไปกระว่าได้ฟังนี่น้องก็พูดได้ว่านี่ จำได้หมดนะเออ ก็ว่า ใครว่าว่า จะได้ ไอ้ไอ้จบกูไปครอบครองก็ว่าอย่างนี้นะเฮ้ยพอนี้แหละเขาพูดว่านี่แหละไม่ได้ขับกันนี่แล้วลืมหมดเลยนะเขาจำได้หมดเลย เออ ทีนี้ก็มันมา อืมแม่ที่ยกลูกสาวให้นี่มานี่ นี่นาตีนบ้านนี่เอาไปเลยว่าอย่างนี้นะเออนี่กลุ่มของนั่นน่ะสามสี่ครอบครัว มีลูกสาวงามเลยนี่แม่แก้ว เขาก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะคิดดูก่อนนะคือวางม่านนะเออ เนี่ยน้องๆพูดว่านี่พวกนี้ก็ยังหัวเราะกัน ฟันต้องขดต้องแข็ง ไม่แปลกๆนะ ดีขนาดนั้น ที่เรานี่นะ อืมไม่ได้ไม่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 เป็นเหมือนคนอื่นนะ ไม่ได้สำมะเลเทเมาไม่ได้ไปอะไร พ่อตาแม่ยายปล่อยนี่จะ คิดที่จะอยากได้เป็นลูกเขยไง จ้องมองนะถ้าได้ เขาได้ได้ไอ้จบเป็นลูกเขยนี่ เขาจะดีนะมันขยัน มันเป็นคนหู้ว่าอย่างนี้นะอืมอันนั้น มันไม่ไปไอ้นั่นก็ใครว่ามันมันงามว่าอย่างนี้นะ นี่นะเขาจึงเรียกเราชื่อว่าบักจบบักงาม ทุกวันนี้ฟันก็ไปอีกแล้ว ตูดก็ไปข้างแล้วเดินไม่เข้าท่า <laughs> เนี่ยเห็นไหมความไม่เที่ยงนะ เนี่ยสมัยนั้นพูดให้ฟัง น้องๆกันแหละเขาพูดเนี่ยเมื่อวานนี่นะ แต่เราเราก็ลืมหมดแล้วนะ ว่าเขาเป็นใครเป็นใครจำน้องได้ไหมเขาว่างั้น โอ้ <laughs> เคยพูดเรื่องเก่าเรื่องนี้ให้ฟัง เออนั่น มัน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 ก็เป็นนั่นลูกนะ มันก็เป็น คติสอนใจเรานะ เนี่ย บทบาทที่จะลงมาลงในธรรมในวินัย มันไม่ได้ลงทางโลกเลยอ่ะ เนี่ยเรื่องของเรื่องมัน ที่บทบาทที่จะลงจริงๆมันไม่ได้ลงที่ที่ทางโลก มันลงที่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะเราเราดีดีชนิดที่บอกว่ากลัวบาป คือคือไม่เคยพูดหลอกลวงใคร มันเป็นอย่างนั้น แสดงว่าแต่แต่ละภพแต่ละชาติเรานี่สร้างแต่คุณงามความดี ไม่ได้สร้างความชั่ว เพราะเราเราเกลียดถ้าใครชั่ว เราเราเราไม่คบด้วยนะสมัยก่อนนะ ผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตาม เรามันเป็น ความดีที่ต่อเนื่องต่อเนื่องกันมา นี่แหละที่ตรงนั้นก็ พูดให้น้องๆฟัง พูดถึงว่าเขามอมเหล้าเรา จะให้เราไปเจอผู้หญิงเราว่างั้น ขณะเขามอมเหล้าเราเรายังมีสติบึกบึนหนี พูดให้น้องฟังตั้งแต่ที่อยู่ด้วยกัน น้องเขาก็เขาเชื่อเชื่อใจอ้ายอยู่เป็นว่าเพราะว่าอ้ายอ้ายนี่ไม่ไม่ไม่ใช่ธรรมดา เขามอมมอมมอมเหล้าเราเราว่างั้นแหละ แต่เราก็ไม่ได้กินเหล้านะเราว่างั้นแต่เขามอมเหล้าเรา จับแขนจับขาเราขวากเหล้าจะให้เราเมาแล้วก็จะให้เราไปเที่ยวผู้หญิง ไอ้นี่มันเป็นกระเทยเขาว่าอย่างนี้นะ นี่เขาว่าเฮาเนี่ย มันมันไม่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 นี่ผู้หญิงง่ายๆว่าอย่างนี้แสดงว่ามันเป็นกระเทยกูจะมอมเหล้ามันนี่ทำนองนั้นแหละพี่ก็เลยจับแขนจับขาแล้วก็กอกเหล้าเรา ขณะที่เราเช็ดจนว่าเดินไม่ได้นะ เออไปไหนไม่ไม่ได้หลับตาเฉยเขาหามไปไปก็ยังมีกำลังที่ถีบเขาได้อยู่นะ โอ้แสดงว่ามันไม่เอาเลยความชั่วนี่ นี่มหัศจรรย์นะถ้าจะพูดถึงดิ อย่างนั้นหลวงปู่จึงกล้าท้าที่บอกว่าที่ว่ามีหมู่มีคณะหรือมี คนมาเบะเข้ามา หลวงปู่จึงกล้าพูดว่าเท่ามันเท่าขี้เล็บขี้เท้าหลวงปู่ไหมล่ะไอ้ที่เบะเข้ามาแล้วว่างั้น เฮ้ยเราพร้อมหมดพร้อมเห็นไหมแต่กี้พยานนี่ขณะที่ว่าน้องๆนี่ที่จำได้หมดนะ เรื่องราวมันผ่านมาไม่ใช่ไปน้อยปี เขาก็แก่แล้วเขาก็ห้าสิบแล้ว อืมเราก็หกสิบแล้วนี่ เขายังจำเรื่องราวต่างๆได้หมดน้องๆเรานี่ มันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ นี่ก็เขามาอยู่บัวขาวนะ เจ้านี่มาอยู่บัวขาวอีกเจ้าหนึ่งอยู่อุดรนี่นะแม่อยู่อุดร แล้วลูกไปเอาเมียเอานี่อยู่ที่บัวขาวแต่อีตองเหลืองเนี่ยมันก็อยู่กับแม่ <laughs> อยู่กับแม่มันแต่ผัวผัวมันก็ไปแล้วผัวมันคนอุบลว่าอย่างนั้นนะ ไม่เข้าใจกันไปแต่มันเก่งนะเลี้ยงลูกอะ ลูกคนหนึ่งเป็นครูแล้วว่าลูกอีกคนหนึ่งเป็นพยาบาลได้ไงแล้วอีกลูกคนหนึ่งกำลังเรียนอยู่มันเก่งนะ เออไม่หาเงินเลี้ยงลูกมันที่จนระดับนั้น มันมันถ้ามันถ้ามันไอ้เนี่ยนะถ้ามันเป็นกระบาลบ้านี่มันก็ไอ้ไอ้เหมือนเดิมเลยนะ เออมันจำร่างได้ไหมว่า ใครจะจำได้เนาะมันก็เป็นผีตองเหลืองนี่นะ อืมเป็นโรคโรคเหลืองนะเขาเรียกว่าอะไรนะไข้ไข้เหลืองนี่นะไข้บักเหลืองนี่นะ แต่ว่าหลวงปู่ก็เลยเรียกมันมันไข้อีเหลืองเพราะมันเป็นผู้หญิง มันเหลืองเหลือแต่กระดูก ไปวันนั้นมึงหายได้ไง ไปกรุงเทพสองปี หน้าตาก็เปลี่ยนใหม่ว่า ผิวพรรณก็เปลี่ยนใหม่เป็นสาวขึ้นไอ้ผู้งามผู้บ่าวก็เลยฮักว่าอย่างนี้นะมันก็เลยได้ผัวกับเขา เออดีเหมือนกัน <laughs> อีตองเหลืองไอ้มา ว่านี่ เรื่องถึงกองเก่าก็คิดถึงน้องนะเออเคยหยอกเคยอะไรกันเคยอุ้มน้องเล่นนะ เออสงสารมันอ่ะ มันเป็นตัวผอมๆอย่างนี้นั่นนะไอ้เนี่ยมัน ลูกลูกสามแล้ว <laughs> อาจารย์นั่นก็ผมงอกหมดแล้วนั่นนี่ น้องเราเนี่ยผมงอกหมดแล้วนะแต่เรา ยังไม่งอกหมดนะเขาอยากให้ผมเรางอก เราว่ามันจะได้เหมือนผู้ใหญ่บ้าง มันไม่ยอมงอกไม่รู้จะพูดยังไงน้องๆเรานี่งอกหมด ไปเล่นนะทำไมเราจึงฮักกัน เราไปจับมันนั้นช่วยช่วยพ่อไง พ่อของไอ้ <coughs> แม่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 จูนี่ ตาของไอ้น้องๆนี่ เป็นมือระนาดไงเข้าใจยังมือระนาดหนังตะลุงนี่ อุ้ย ตีระนาดนี่ยกยกนิ้วเลยนะหลับตาเลยนะหลับตานี่ พิ้วเลยนะนี่ พ่อยิบุเนี่ย นี่นะ ไอ้พ่อจารย์จอมที่มานั่นก็เป็นพระเอกนั่นน่ะ เป็นพระราม เอ็นพ่อจะเริ่มเป็นพระลักษณ์ อ่า นี่ก็ไอ้เฮาตอนนั้นก็เป็นบักปะละตื้อกับบักแมบ นี่ ไอ้ที่ส่งหรือใครเป็นอีสีดา เสียงผู้หญิงอะ <laughs> เขาก็เอาต้นกล้วยไปให้ปักไปปักให้ตานั่นแหละมันก็เลยอย่างนี้แหละ มันจะเป็นคล้ายๆลักษณะคล้ายๆกับบอกว่ามัน มันมันเป็นตระกูลตระตระกูลศิลปินอ่ะ เออเป็นตระกูลศิลปินตั้งแต่ วงศาคณาญาติมาเลยอ่ะ ก็พ่อใหญ่มีนี่ก็เป็น เป็นพระเอกนะ พ่อพ่อเฮานี่เป็นพระเอก เป็นพระเอกนะตะลุงนะเออเป็นพระลักษณ์เอ้ยเป็นพระราม นี่พ่อใหญ่มีนี่แหละ แต่ว่าแม่แม่คำโจมนี่เป็นหมอลำก่อนดิ หัดลำอยู่เท่าไหร่แล้ว สามเดือน อืม ไม่มีใครจ้างสักทีเลยเลยไม่ได้ไปขึ้นเวทีแม่เราเนี่ย เมื่อวานนี่สนุกนะเออนั่นแหละเป็นงั้นแหละนานๆทีไปเจอพี่เจอน้องมาเขาก็ตามหา ว่าไม่คิดนะว่าพี่จะกันพี่จะถึงอย่างนี้พี่จะเป็นอย่างนี้ เลยค้นดูค้นดูในในนั่นใน YouTube ในเฟซ เป็นไปได้เลย พี่เราขนาดนี้จะเหลือว่างี้นะก็เลยพากันตามหา คือไม่แน่ใจไม่ไม่แน่ใจก็เลยโทรไปถามกันอยู่ที่ บ้านบุ่งไหว ไปหาน้าลมน้าบรรทมนี่นะ พ่อนี้ก็ก็มานี่ไหมก็เคยมาก็บอกว่าใช่ที่ ก็พี่มึงนั่นแหละว่างั้นแหละไปกราบพี่มึงหน่อยเด้อว่าอย่างนี้นะ เออก็เลยพากันมาเมื่อวานนี้ นี่ก็รู้รู้นะ อืม เขารู้หมดเลยเขาจำเรื่องราวต่างๆได้หมด ว่าเรานี่เป็นคนดีขนาดไหน เนี่ย แต่น้องๆนี่ก็จะรักเรามากนะ นี่ก็จนพูดให้ฟังก็ว่า นี่ถ้าใคร มาหาเรื่องเรานี่ถ้าผู้หญิงคนไหนมาหาเรื่องเรานี่ พวกนี้มันจะพูดภาษาบ้านเราเลยนะว่าบุญหีมันไม่มีว่างี้นะแม่แก้ว บุญหีมันไม่มีมันไม่ได้พี่ชายกูหรอกว่า ว่านี่จะพูดถึงว่าใช่ไหมล่ะ นี่มันเป็นภาษาบ้านเรานะไม่ได้ไม่ใช่ว่าภาษาลามกจกกระเป็ดนะ เออนั่นเขาจะพูดกันอย่างนั้น ใช่ไหมล่ะคนเฒ่าคนโอเขาพูดมางั้น เราก็ฟังน้องๆก็ยังพูดถึงเมื่อวานนี้ ได้คุยกันเนี่ย นี่ เราลึกเราลึกไปเราลึกไปเอ๊ะแล้วมันทำลายสัญญาได้ยังไง ใช่ไหม ถ้าไม่มีใครสะกิดทำไมมันจึงระลึกไม่ได้ เวลาที่มีคนสะกิดทำไมจึงระลึกได้ แต่ระลึกได้ทำไมมันต่างกันต่างจริงต่างกันต่างอยู่นี่แหละมันมหัศจรรย์ตรงนั้น นี่เป็นธรรมะนะนี่ ไม่ใช่ว่าจะพูดในทางโลกนะ เพียรพยายามที่จะทิ้งตัวนี้พูดกับน้องเป็นปกติเมื่อวานนี้ คือจะไม่เอาตัวนี้เข้ามาไม่เอาตัวนี้เข้าไป จะไม่ให้น้องรู้เลยว่าเราเราเราอยู่ไง คือพูดกับน้องเฉยๆนะเมื่อวานนี้เป็นเหมือนกับอยู่ปกตินะเออน้องก็จะเข้าใจว่าเรานี่ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมไหมล่ะเราก็ว่างั้นเราไม่มีข้อ ขาดตกบกพร่องกับน้องๆนะ แล้วเราจะเราเราไม่ได้พูดเรื่องนี้นะเราเราเราเก็บเรื่องนี้ไว้พยายามที่จะฝืนมัน ที่จะให้ให้น้องเขาเข้าใจได้ก่อนก่อนที่เราจะ เอาเรื่องนี้ออกไปเผยแผ่ เนี่ยไม่เคยว่าไม่เคย แม่ฟังธรรมนี่ไม่เคยได้ยินอย่างนี้มา ช่วงเช้าเนี่ย นี่เห็นไหมล่ะ ต่างกันไหมล่ะลูกพี่นาที่ นี่ แล้วความคิดของเรามันมันเป็นความคิดที่ใหม่ๆแต่มันก็อาศัยเชื้อเดิมนะที่เป็นคนดีมา นี่น้องๆนี่โอ้ยเขารักเรามากนะพวกนี้นะเพราะเราดีจริงๆนะกับน้องนี่กลัวกลัวแต่ว่าน้องยังไม่ได้กินอะไรนะ บางทีเนี่ยได้ไปได้ปลาแกงปลาแกงแล้วก็ส่งน้องนะ เนี่ยเพราะบ้านบ้านมันไม่มีรั้วบ้านใช่ไหมล่ะเออมีแค่ว่าเอาตอไม้ให้เป็นไอ้แดนแค่นั้นเองปากปากปากบางกันนะมีแล้วก็เอาไปส่งกัน แต่เรานี่เป็นคนอย่างนั้นนะ ได้ปุ่นได้แก้วได้อะไรมาก็ ไปส่งน้องอ่ะมันกินอะไรมีอะไรกินไหมน้องอ่ะน้ำนาน้ำท่วมเรื่องของเรื่องมันนะ มีอะไรก็ส่งน้องๆอย่างนี้เราเป็นนิสัยอย่างนั้นนะ แถวนั้นนะแถวนั้นแถวพี่น้องแถวนั้นบงจากนาญาตินี่มีแต่หลวงปู่ไปส่งนะ ถ้าไม่ให้ใครคนอื่นไปส่งนะแล้วกลัวกลัวว่ากลัวว่าเขาจะไม่ได้ได้ไปถึงมือเขานะ ทุกคนทุกคนนี่ น้องๆก็เลยรักเราพี่ๆก็เลยรักเรานะวงศาคณาญาติก็เลยรักเรานะ เราเราไม่ใช่ว่าเป็นคนเหมือนคนคนอื่นนะ นี่น้อยที่สุดนะที่เราทานนี่ เมื่อเทียบกับที่เราเป็นฆราวาสตั้งแต่เป็นเด็กมานี่ โคเสมอต้นเสมอปลายนะถ้าจะพูดถึงฐานะบารมีเรานี่ เราชอบอย่างนี้ถ้าได้ไปทานเรามีความสุขนั่นถ้าได้เห็นคนอื่นได้อยู่ได้กินอย่างดีนะ นี่ขณะที่บรรพชามานี่ก็ลูกแค่นิดๆหน่อยนะนี่นะแต่ถ้าเป็นฆราวาสนี่ แล้วเราก็ไม่ตอนตอนนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องธรรมะนะไม่ได้รู้เรื่องนี้นะไม่ได้รู้เรื่องว่าเราทำปาณาติบาตเป็นไง เพราะเราทำบาปขึ้นน่ะ เดินไปปลาเต็มแล้วเนี่ย เป็นถังโน่นถือมา เอ้ยมันแปลกอยู่นะเหมือนกับมีคาถาเรียกปลาเรียกอะไรทำนองนั้นแหละ อันนี้ก็ใส่ถัง เออครอบครัวนี้สิบตัวครอบครัวนี้สิบตัวห้าตัวก็แล้วแต่นะ นั่นนะ ไม่เป็นอย่างนั้นนะ ไม่ไม่ไม่ได้มีขายนะ มีเยอะขนาดไหนก็ตามนี่เรานี่นะ เออไม่ไม่ได้เอาสิ่งนั้นไปขายนะมีแต่ให้น้อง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 ให้พี่พี่ให้น้าป้าอาลุงป้าน้าอานี่ได้อยู่ได้กินอย่างดีแล้วก็จะมีความสุขอะ เออ นั่นอุปนิสัย แล้วเวลามาอยู่งี้เนี่ย แล้วเป็นไงเอา นี่ขนาดฝืนแล้วนะนี่ นี่เวลาตักผ้านี่มองมองดูลูกจะได้ฉันได้ไหม นี่ถ้ามีไม่มองดูไม่มีอะไรไม่เก็บเลย นะถ้าไม่มีคนที่จะรับบาตรก็เก็บให้คนที่ รับบาตรก็แค่นั้นเอง อย่างเงียบรอนี่ไม่ไม่นะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมามันเป็นอย่างนั้น แล้วมันมันดีเกินไปนี่แหละมันก็เลยหาคนดีมันไม่ค่อยเจอ แต่ของคนคนที่ดีที่ว่าสักนิดเนี่ย มีต่อเรานี่คือมันก็เลยไม่มีอ่ะ เพราะคุณงามความดีของเรามันครอบไปหมด แต่ความเมตตาเรามันก็ครอบไปหมด มันไม่เหมือนหมูอ่ะ นี่เรื่องของเรื่องมันแล้วจะดูใครสมัยก่อนนี่ถ้าจะพูดถึงว่านี่น้องๆก็พูดว่านี่ เนี่ยเห็นพี่ชายเนี่ยมันจะไปจีบใครว่า ใช่ไหม ไม่ก็เห็นพี่ชายไปจีบใครง่ายๆอ่ะ เห็นไหมน้องๆก็พูด เจ็บ โอ้ยมันกี่ปีละ นั่นน่ะกี่ปีแล้วได้เจอกันดูที่ ตั้งแต่เขาอายุไม่กี่ปีนั่นน่ะ ไอ้ตัวน้องสุดท้องนั่นลูกปู่ถีบตูดมาเรื่อยนั่นน่ะมันใส่กางเกงหัวหูดขาดๆนี่เนี่ยไอ้ไอ้ยัง มันจำน้องได้ไหมเพิ่นว่าไอ้ใส่กางเกงขาดดากกันเพิ่นว่า <laughs> ฮะไอ้นี่เหรอโอ้มึงโตแล้ววะ นั่นแหละ มันรักพี่นะว่าดีนะ เออเนี่ยดูที่เราดีขนาดนั้นนะ แล้วก็มาเห็นไม่เคยว่าจะเห็นพี่ไปจีบใครง่ายๆนะ เงือไม่ได้เห็นว่าไปจีบผู้หญิงคนนั้นคนนี้ง่ายนะเฮ้ยเราวางมาอันจริงนะนี่เรามองดูนี่ถ้าไม่ผู้หญิงคนนั้นไม่เหมือนผ้าพับไว้จ้างกูก็ไม่ไปพูดกับมึงละ หูเรานี่ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยอย่างนั้นนะเขาจึงอยากได้เราเป็นลูกเขยนั่นแหละ เนี่ยเรียกว่าให้แม่แม่ แม่ยายพ่อตาปล่อยมานี่ ถามว่าลูกสาวรักไหม ลูกสาวก็จะไปจะตายเลยนะแต่ไม่แต่เราไม่เคยไปจีบเขานะ นั่นน่ะได้หลายบ้านเนี่ยนี่น้องๆก็เขาก็ยังพูดถึงเมื่อวานนี้ นั่นแหละนี่ไปลงเอยไม่ลงเอยกับใคร โอ้โหนี่เราเรียกว่าบารมีที่สร้างมา เป็นผู้ดี ไม่ลงง่ายๆอ่ะ ไม่ว่าหญิงและชายดูที่ มันเป็นมาตั้งแต่นู่นนะลูกนะไม่ไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นนะ เราไม่ลงง่ายๆไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย เนี่ย นั่นแหละมันเป็นอุปนิสัยของเรามันมาอย่างนั้น ถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่ดีเราไม่พูดด้วยเลยอ่ะ ถ้าไม่เห็น เต้นเห็นอันนี้อยู่ เมาเหล้ามาโอ้ยนี่รับไม่ได้เลยนะเราเราไม่ไม่พูดเลยเลยผู้หญิงคนนั้นน่ะ นั่นเลย มันต้องมองดูไปงามมางามโอ้ยเหมือนป้าฟ้าไป นู่นเลยเราจึงพูดด้วย โอ้แสดงว่าบารมีเรานี่สร้างมาไม่ใช่ธรรมดา มันจึงระดับนั้นนะ นี่เห็นน้องๆพูดมานี้พวกนี้หัวเราะได้ฟังตำรวจพวกนี้นะโอ้ไม่เคยได้ยินว่างั้นนะ พ่อไม่เคยพูดให้ฟังเลยโอ้ไม่ฟังหรอกเพราะมันเป็นเรื่องบางครั้งมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรพูดแล้วว่างั้น ทีนี้น้องๆพูดแล้วเราก็พูดให้ฟังได้หรอกแล้วว่างั้น เนี่ยจะบอกว่าเราอวดอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ก็เมื่อตะวันนี่ว่าทำไมเราจึงเข้มงวดกว่ากัน ไม่ใช่ไงแล้วถ้าน้องๆพวกนี้เขามาเห็น กิริยาทุกวันนี้เขาจะงงเลยนะ พูดหยอกผู้หญิง เนี่ยพูดหยอกเด็ก เนี่ยเขาจะงงเลยนะ พูดเหมือนกับ วัยรุ่น พูดหยอกนี่ มันไม่มีนะไม่มีกิริยานั้นเลยสมัยสมัยก่อนนี่ เฮ้ยยังไม่พูดกับใครง่าย นี่น้องๆมาเมื่อวานนี้ก็ก็เลยได้ยินเรื่องเก่าๆของเราเราก็เลยเล่าให้ลูกให้หลานฟังนั่นนะ โอ้ยมันต่างกันละฟ้ากับดินนะ จากโน่นมาจนถึงนี่ แต่ก็อาศัยเชื้อตัวนั้นนะ นี่นะว่าสัญญาจำได้หมายรู้ต่างๆมันถูกกวาดเรียบไปหมดเผาทิ้งหมดเนี่ย แต่ว่า เวลามีคนมาสะกิดแต่มันฟื้นมาได้ยังไงก็บอกว่าเผาทิ้งแล้วใช่ไหมล่ะเอ้ามันก็รู้ที่เผาอยู่นี่ ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าร่างกายนี่มันยังอยู่มันมันยังรู้ที่เผานะลูกนะรู้ว่าถังขยะ รู้ว่าเผารู้ว่าไม่เผาอ่ะ เมื่อมันรู้ มันจึงหยิบออกมาพูดได้อ่ะ ฟังบางทีก็ขำตัวเองนะ โอ้มันมันมัน วางมาดผู้ดีขนาดนั้นนะ ก็พ่อก็พ่อเทศให้ลูกหลานฟังตลอดว่าเราเป็นผู้ดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เราไม่ลงใครง่ายๆนะ เออ ถ้าเป็นไอ้กุยหน่อยเราไม่คุยด้วยไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย เออเราเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้น้องๆมาเมื่อวานนี้ก็จำเรื่องราวต่างๆได้หมดเลย <laughs> เออโอ้มันก็เป็นธรรมะนะนี่พูดให้ฟังนี่เป็นธรรมจริงๆนะ นี่แหละธรรมะที่เราได้สร้างไว้ซึ่งเป็นคุณงามความดีนี่นะที่เรียกว่าเป็นธรรมเป็นกุศลธรรม อืมอกุศล เราไม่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 ค่อยได้ทำ กุศลธรรมนี้เราเราเราทำมาตลอด อกุศลธรรมนี่เราไม่ได้ทำ โอ้ยนี่ดูดิ แล้วระดับที่คุณงามความดีส่งผลมาตลอดส่งผลมาตลอดนะ จนถึงปัจจุบันจะว่าไงนะ นั่นทำทางฝ่ายเลวเราไม่ค่อยได้ทำ ใช่ไหมเราทำแต่ทำทางฝ่ายดีมาตลอดตลอดนี่ พี่ยิ่งยิ่งเป็นพระเป็นธรรมดานี่โอ้ไม่ได้นะลูกนะ อืมต้องเป็นผู้ดีสุดๆระแวดระวังให้มากๆไม่ใช่ว่าจะทำอะไรขึ้นทำอะไรขึ้นโกโลโกโสเรื่อยๆเถอะเมื่อมันไม่สง่างามแล้วมันจะเป็นคู่เป็นบาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกให้หลานได้ยังไง มันก็ต้องพ่อหมดที ก็ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนใช่ไหมนี่นะ <laughs> ญาติมาเมื่อวานนี้เราก็เลยพูดให้ฟังเอาแค่นี้ลูกนะสาธุสาธุลูก นายบุญถมสิงห์สุธรรม อายุห้าสิบห้าปี ได้มาอุทิศบุญส่วนกุศลให้เทพเทวาที่ปกปักรักษาเจ้ากรรมนายเวร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ป่วยด้วยโรคมะเร็งตับ กระจายไปที่ลำไส้ ปอดและก็ไต กินอะไรได้ไหม กินอะไรได้ไหม ผอมเหลือแต่กระดูกไหม ผอมไหม ผอมไหมลูกผอม ผอมปะ นี่บ่ เอาก็มาได้อยู่นี่นี่ไม่เป็นไรหรอก นึกว่านอนอยู่โรงพยาบาลโน่นน่ะ นอนไม่หลับเลย ปวดไหมล่ะ ปวดแน่อยู่ ท้องเป็นยังไงเนี่ยใครอ่องร่องอยู่เนี่ย ทำไมเขาจึงไม่ตัดทิ้งอะฮะ ตัดที่ส่วนที่มันไม่ดีทิ้งไม่ได้เลย เขาผ่าผ่าตัดแล้วก็ตัด เอ๊ะแม่แม่แม่สีพี่สีเรานี่เขาเป็นเป็นมะเร็งอะไรฮะ ฮะ หายหายได้อย่างรวดเร็วนี่นะ ฮะ อันอันนั้นไอ้ผอมนะมานะไม่เหมือนคนเลยนะ เออ หัวโล้นมาเนี่ยน่ะแต่เดี๋ยวนี้เป็นสาวขึ้นน่ะ ผมขึ้นใหม่นี่ดำ <laughs> พี่พ่อตายด็อกกันว่าที่จะดูแลน้องไปเรื่อยๆผมว่าเออก็ดีให้น้องตายก่อนนะเราก็ว่างั้นน่ะ นะไม่น่าจะรอดเนาะ เหลือเหลือแต่โครงกระดูกเท่าแขนนี่นะเดี๋ยวนี้อ้วนหูอ้วนปีขึ้นนั่นน่ะ คนละโลกเลยอ่ะมันหายได้ยังไงงงเหมือนกันนะเขาก็งงนะเออ เวลาหายแล้วก็หายเงียบเหมือนกันนะ <laughs> เช้าเนี่ย ตอนแรกเนี่ยจะมาตายกับน้องนี่แหละว่า เอองอกแงกงอกแงกตัวนี้แหละ เนี่ยแต่เดี๋ยวนี้หายแล้วก็ไปไหนไม่ทราบอะอยู่กรุงเทพ นี่อยู่กรุงเทพไม่ไปติดโควิด เออ พากันกักตัวเรียกว่าพี่ต่อยติดโควิดไปตลาด แต่ว่าเจ้านั้นก็เป็นนี่แหละเป็นมะเร็งเหมือนตานี่แหละ แต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นมะเร็งที่ไหนแต่ แต่ว่าผมนี่ไม่มีเลย ไม่มีอันนี้ก็ผมยังปกติอยู่นี่นะฮะ เฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอก ฮะ เหรอ อืม อันนี้ก็มะเร็งนะนี่มะเร็งเต้านั่นพวกนี้นี่สองคนนี่นั่งใกล้ๆกันนะ เหลืออยู่คนละเต้านะอีกคนหนึ่งเหลือซ้ายอีกคนหนึ่งเหลือขวาเนี่ยนะ เออแบ่งกันซะแล้วก็สิ้นเรื่องเอาให้คนเดียวแล้วก็สิ้นเรื่อง ทานเต้าซะมันก็จะ <laughs> แต่ก็ไม่ยอมก็ยังหวงไว้อยู่เออเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะนี่ก็ก็มะเร็งเหมือนกันนะลูกเนี่ย นี่ก็ตัดเต้าออกเนี่ยพวกนี้ นี่มะเร็ง อืม ฮะ ดูดิ แต่แต่แม่ตายแล้วนะนี่ มาตายต่อหน้าหลวงปู่นะ ตายต่อหน้าหลวงปู่เนี่ย วันนั้นทวารเปิดเยี่ยวราดเลยที่ตรงหน้านี่จะมาประเคนของ ลูกๆนี่ก็มองหน้ากันแล้วก็คือหาลงอย่างเดียวไงครับคิดว่าตายแล้วนะ แม่ก็ตายไปแล้วจริงๆ พอตอนนี้ฟื้นมาใหม่นี่ <laughs> แข็งแรงกว่าเก่า <laughs> แม่แม่เนี่ย มานี่แหละจะมาประเคนของวันครบรอบไหมนะปีนั้นนะ เออปีนั้นนะ พอกราบกราบแล้วไม่ไม่ลุกเลยไงพอกราบกำลังกราบได้ครั้งสองครั้งนี่แหละ ยายนี่ก็ร้อง อ่าร้องร้องโอ้แม่เจียนแม่เจียนแม่เจียนเออ ก็ลาก เยี่ยวไหลลาดออกไปโอ้ ทูลูกๆนี่เจ้า จะเจียนเจ้านี่แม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 ่มันรอดแม่ก็คือเตรียมพร้อม ครบรอบหลวงปู่ก็ครบรอบแม่ได้มั้งเขาว่าที่ไหนได้เราเราเรามีความรู้สึกว่าแม่ไม่เป็นไรนะหลวงปู่เนี่ยแม่ไม่เป็นไรหรอกเนี่ย เพราะหลวงปู่ว่ามันไม่เป็นไรอ่ะแล้วก็รู้สึก <laughs> ก็เลยเอาหามไปข้างล่าง ไปไปไปหน่อยพอรู้สึกตัวนี่ หรือไปรู้สึกตัวอยู่ที่โรงพยาบาล อ๋อที่ออกไปนั่นน่ะ เงียบเลยนะลมหายใจก็ไม่มีนะ เขาเช็คลมหายใจแล้วไม่มีเลยนะ เออเพราะถ้าวานเปิดแล้วนี่ก็คือก็จบเลยอ่ะแม่เนี่ย ปีเท่าไหร่มันลืมแล้วเนาะ ปีที่เรายังไม่มีพัดลมยังไม่มีเครื่องปั่นนี่นะ เออมันนานแล้วล่ะ ฮะ เอาปีปีแรกกันเหรอ อืมนั่นเห็นไหมล่ะเห็นไหมตานี่พวกนี้ก็มะเร็งนะแต่รอดได้หมดนะ เออลองดูดิ เออถ้า ถ้าผ่านพ้นวิกฤตนี่ สบายนะโลกโลกนี้นะนี่สบายแล้วนี่สองคนก็สบายแล้วนี่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น นี่ยายตู้ก็ ก็เท่ากับตุ่มแล้วเนอะ เออนี่หมาเลงหนีหมดแล้วเนี่ย แล้วพวกนี้ก็อยู่อย่างสบายแล้วนะ นี่ก็เจ้านี้ก็เกิดกันอายุเท่ากันนะกับหลวงปู่นี่เกิดปีขานนี่ เจ้าตัวนี้ นี่นะ <coughs> ได้พูดถึงเราเราก็เลยอยากทาน มากๆในช่วงที่เราใกล้จะตาย ก็เลยพาลูกทำ เพื่อต้องการทานให้มัน ถึงที่สุดของมัน เดี๋ยวนี้มันยังไม่ได้ทานถึงที่สุดนี่เป็นความรู้สึกนั้นก็เลยพาลูกพาอะไรทำเป็นชมรมได้ไปทานไปทานที่จริงอยากจะให้เขาไปด้วยล่ะ แต่ว่าก็ว่าเหนื่อยในบางครั้งเอ้าเหนื่อยเลย เราก็จะไม่เห็นว่าเราเหนื่อย แปลกนะเราหลวงปู่ยังไม่เห็นว่าหลวงปู่เหนื่อยนะแปลกนะ มันเป็นยังไงไม่ทราบนะนี่ หลวงปู่ก็งงหลวงปู่เหมือนกันนะ เนี่ย เอ๊ะทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้ตั้งแต่นี่แหละตั้งแต่ที่ วิเศษชัยรามานี่นะ เป็นแปลกนะยิ่งไปยิ่งห้าวหันนะ <laughs> เออนี่แหละเรื่องของเรื่องมัน